สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับ GoLucky อีกครั้ง ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้หวยฮานอยออก เมื่อวานก็ออก และพรุ่งนี้ก็จะออก เพราะหวยฮานอยออกทุกวันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ก่อนที่เราจะไปทำนายผลล่วงหน้าของหวยฮานอยในงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เรามาตรวจทาน ผลการทำนายของเราก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือเป็นหวยฮานอยที่ออกไปแล้วนะ ของงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ก็มีทั้งรางวัลพิเศษและรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลปกตินะ ส่วนฝั่งขวามือนี้เป็นคลิปที่ได้ทำเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อทำนายผลของหวยฮานอยงวดวันนี้
ตำฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่า
ตำฮานอยแบบปกตินะ
ไม่ต้องสงสัยนะ ที่ต้องตำฮานอยตำไทยตำลายเพราะว่า
เรามาดูสูตรสีเขียวกัน
เราต้องเลี่ยงบาลีนะครับ <laughs> ไม่งั้นก็จะโดนแบนนะ เรามาดูตำฮานอยแบบปกติหรือรางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ ฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ สี่สองเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์แล้วกัน โอ้เลขสี่เต็มเลย <laughs> ข้างหน้าเนี่ย สี่สองเจ็ดห้าศูนย์ เรามาไล่ดูทีชุดเนาะ สี่สองเจ็ด ห้าศูนย์ รางวัลที่หนึ่ง อ่า โห ไม่มีถูกเลยครับ <laughs> อ่ะ ดูแล้วแหละ ไม่ถูกแล้วแหละ เราขยับไปที่การคำนวณในแบบ frequency สิ สี่สองเจ็ดห้าศูนย์ โอ้ อันนี้ก็ นะ ไม่ตรงเลยครับ ไม่มีตรงเลย พอไม่ตรงแล้วก็ไป ไปดูรางวัลพิเศษกันดีกว่า ฝั่งซ้ายมือรางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือ เก้าสี่หนึ่งสองเจ็ด เรามาดูฝั่งขวามือเราหน่อยสิ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์สิ เก้าสี่หนึ่งสองเจ็ด โห ดูไม่สวยเลย ไม่สวยเลยครับ การคำนวณในแบบแมทริกซ์นี่ดูไม่ตรงเลยนะครับ ไปเราขยับไปดูที่การคำนวณในแบบ frequency สิ เก้าสี่หนึ่ง <laughs> ถูกเลขตรงกลางตัวเดียว สี่หนึ่งสองเจ็ด โอ้โห งวดนี้นี่ ถูกเต็มๆเลย งวดนี้นี่ ถูกรับประทาน <laughs> นะ ถูกรับประทาน ทั้งที่ สองสาม งวดที่แล้วติดเนี่ย ติดกันเนี่ยก็เฉียวๆมาตลอดนะ โอ้ งวดนี้ไม่ถูกเลย เนาะ ธรรมดาแหละนะ ทำบุญมาไม่ถึง <laughs> บุญไม่พอ คุณแต้มบุญคนหมดกันแล้ว มันเลยไม่ถูก <laughs> ไปหาทำบุญใหม่ดีกว่าปะ เรา อ่า โอเค พอไม่ถูก ผมข้ามนะ แล้วก็จะไปที่การ ทำนายผลหวยล่วงหน้าของงวดวันที่ ยี่สิบสอง เลยแล้วกัน ผมกดรันโปรแกรม แล้วก็เลือกเมนูที่สาม เพื่อทำนายผลล่วงหน้าของหวยฮานอยนะ ผมกด enter ผมจะไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวนานๆจะอธิบายทีเรื่องรายละเอียดของตัวโปรแกรมนะครับ อตอนนี้เราอยู่ที่ตารางสรุปผล เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลปกติกันของหวยฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า ห้า หลัก สิบ ชุดเหมือนกัน คือการคำนวณเนี่ยผมแบ่งเป็น สอง วิธีการคำนวณนะ ทั้งแบบ Matrix Transition Matrix กับแบบ Frequency Analysis นะ ก็ คือถ้าจากสถิติที่ท่านดูมาเนี่ยชอบ <laughs> หรือว่าดูแล้วมัน วิธีการคำนวณแบบไหนมันมัน ถูกมากกว่ากันก็ลองดูนะ หรือท่านจะเลือกพิจารณาดูเอาก็ได้ ถ้าชอบทั้งสองอย่างก็เลือกเอาทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษกันดีกว่า รางวัลพิเศษนะ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลัก สิบ ชุดนะครับ ตามนี้นะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า ห้า หลัก สิบ ชุด เช่นกัน ก็ทั้งหมดจะถูกจัดเรียงลำดับ ความเป็นไปได้ในทางสถิติตั้งแต่มากที่สุด ลงมาหาน้อยที่สุด นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับงวดหน้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานี้ สวัสดีครับ